นักแสดงทุกคนทุ่มเทเต็มที่เพื่อให้ทุกฉากออกมาสมบูรณ์แบบ แต่มากกว่าความทุ่มเท คือบรรยากาศความสนุกในกองถ่ายที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและโมเมนต์สุดพิเศษ
บรรยากาศในกองจริงๆก็นักยิ่งนักแสดงไทยแล้วนะมันมีแต่ตัวขี้เล่นอ่ะ คือคือระหว่างระหว่างวันระหว่างเวลารอถ่ายมันก็จะมีความนอกจากแบบเตรียมตัวเข้าซีนต่อไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการแบบ เออมันมีเล่นกันซึ่งเราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะในการที่จะให้แบบ ทีมนักแสดงมีความสนิทสนมกลมเกลียวกันอะอย่างน้อยมีส่วนหนึ่งที่อยู่กับโปรเจกต์นี้มานานก็รู้จักกันมานานแต่ พอเปิดกล้องจริงก็จะมีหลายๆคนที่แบบเสริมกำลังหรือเปลี่ยนหน้าเข้ามาใหม่ซึ่งทุกคนกลมกลืนก็ได้เร็วมากนะครับก็คือแบบมีการหยอกล้อมีการเล่นกันอย่างคู่พระนางเราเทปเองก็พยายามด้วยความที่เขารู้ว่าชียอนเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองนะแล้วแบบ ชียอนจะเป็นคนเกาหลีที่ มีมีคิวแทบจะทุกคิวอ่ะบางคิวเขาก็จะไม่มีเพื่อนเลยในช่วงแรกๆอย่างไม่จะไม่มีนักแสดงเกาหลีคนอื่นเลยอย่างอย่างเทปเลยก็จะพยายามเข้าไปเล่นกับเขาเข้าไปแบบเออทำให้เขา relax ทำให้รู้สึกว่าแบบเออเขาไม่ได้แบบแปลกแยกนะอะไรอย่างเงี้ย เทปมันก็สไตล์มันนะครับคือมันก็มีความกวนๆนะมันก็เข้าไปแบบ มันก็พูดเกาหลีไม่ได้ <laughs> อังกฤษก็ อังกฤษก็ blah blah แต่ก็ทำให้แบบเออชียอนดู relax ขึ้นได้ทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศบรรยากาศมันดีขึ้น
การทำงานกับพี่โซ่ บอกเลยว่า เอาจริงๆรู้สึกแบบว่าเป็นผู้กำกับที่ใจเย็นมาก ใจเย็นมากเออแล้วก็มันทำให้การทำงานของพอผู้กำกับใจเย็นเนี่ย มวลของการออกกองมันจะไม่เครียดไม่ ไม่หนักจนเกินไปเพราะงานเรามันหนักอยู่แล้วเนาะ พองานมันหนักอยู่แล้วเนี่ยถ้าหากว่าหัวเรือใหญ่อย่างผู้กำกับเครียดดุหรือเสียงดังอะไรอีกเนี่ยมันจะทำให้ บรรยากาศการทำงานมันไม่ไม่น่าสนุกแต่ของพี่โซ่เนี่ยบอกเลยว่า เป็นผู้กำกับที่ใจเย็นมากพร้อมที่จะ support หรือช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาเวลาที่มันแต่ละแผนกมีความติดขัดอะไรมาแล้วก็แก้ปัญหาแบบไม่ใช้อารมณ์ อือฮึมันก็เลยทำให้ซีนที่มันเหมือนจะยากยากมาก มันผ่านไปผ่านไปผ่านไปได้เรื่อยๆแบบ เออเป็นมวลการทำงานที่กลับบ้านไปแล้วไม่ไม่กดดันนอนหลับได้
นะ
เออ
เออเพราะผมรู้สึกว่ามัน
ทำไมอ่ะ
มันเป็นอะไรที่แปลกในการแสดงอารมณ์และความรู้สึก แบบนั้นออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็คิดอีกแบบหนึ่งแต่ผู้กำกับอ่ะเขาอยากได้อีกแบบหนึ่ง พอมันแบบเฮ้ยพี่อยากเอาแบบนี้เทปเทปทำได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ลองเราก็ลอง create ว่าเอ้ยมันน่าจะประมาณนี้หรือเปล่าแต่พอผมไปดูแบบไปดูภาพในจอมอนิเตอร์ครับไปดู playback เงี้ยเอ้ยมันมันมันออกมาดูดีครับออกมาแบบโอเคที่สุดเลย
가장 좋아했던 씬은 어, 제가 어, 써니라는 그 친구를 위해서 그림을 그려가지고 그거를 가지고 차를 운전해서 이렇게 가는 씬이 있는데 그 운전하는 씬이 저는 되게 기억에 남았어요.
จากเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความฝันและการเดินทางของตัวละครสู่การทำงานที่เข้มข้นของนักแสดง และทีมงานทุกคน เราได้ร่วมกันสร้าง The BangkokBoy Series ที่จะพาทุกคนไปสัมผัสทั้งมิตรภาพ ความรัก และเส้นทางชีวิตที่ไม่คาดคิด
ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ The BangkokBoy Series นะครับเป็นซีรีส์ที่มีความดราม่าจัดเต็มนะครับบู๊จริงนะครับเตะต่อยชกต่อยจริงนะครับแล้วก็มีความสนุกในหลายรูปแบบที่ผมคิดว่าซีรีส์วายในรุ่นนี้หาชมได้ยากเหมือนกันฝากด้วยแล้วกันครับกับ The BangkokBoy Series นะครับผมเร็วๆนี้ครับ
우선 스태프분들이 너무 고생이 많으셨고 어, 그리고 저 또한 나름 노력을 많이 했기 때문에 어, 좋은 작품이 나오지 않을까, 재밌는 작품이 나오지 않을까 생각을 해요. 그리고 제가 봐도 이 대본을 봤을 때 되게 재밌는 요소들이 되게 많아요. 그러니까 꼭 좀 시청 부탁드립니다.
อาจจะมองว่าฉันเป็น คนที่หัวใจ ไม่อ่อนไหว แต่ถ้ามองให้ลึกลงข้างใน
The BangkokBoy Series เป็นซีรีส์ที่คุ้มค่าคุ้มเวลากับการดูแน่นอนเออเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีครบรสมากทั้งวายทั้งยูริทั้งแอคชั่นยังไงก็ฝากติดตาม เอ่อ The BangkokBoy Series กันด้วยนะคะ
จนลึกข้างใน ร่องรอยน้ำตา ยังไม่หายจางไป หากถึงวันสุดท้ายหัวใจ ฉันคงทนไม่ไหว กอดตัวฉัน ไว้
คือใครๆก็บอกว่าทำหนังแอคชั่นน่ะแพงซึ่งก็แพงครับแต่เราเราพยายามที่จะใช้บริหารจัดการใช้สมองที่จะใช้เงินอย่างชาญฉลาด ให้ให้ได้มากที่สุดนักแสดงทุกคนมีความทุ่มเทและตั้งใจและทีมงานทุกคนก็ เราไม่ได้มองว่าเราทำซีรีส์วายเรื่องหนึ่ง no no just a ไม่ไม่ใช่แค่ซีรีส์วายเราไม่ได้มองว่าซีรีส์วายเรื่องนี้จะเป็นซีรีส์วายเรื่องที่ผ่านมาและผ่านไป เรามองว่าซีรีส์วายเรื่องนี้น่าจะจุดประกาย ให้วงการซีรีส์วายหรือให้คนอื่นมอง หรือคนอื่นๆที่ไม่เคยดูซีรีส์วายเลยได้รู้ว่าเอ้ยยังมันยังมีซีรีส์ที่ที่บอกเล่าเรื่องราวดราม่าเข้มๆแอคชั่นมันๆโดยมีเรื่องความรักของผู้ชายสองคนคนที่ไม่ดูวายก็ดูได้แน่นอนครับเป็นซีรีส์ที่น่าลุ้นน่าติดตามเรื่องหนึ่งเลยแล้วก็คิดว่าจะให้ข้อคิดอะไรกับ คนดูในทุกๆกลุ่ม ได้ก็ฝาก ซีรีส์เรื่อง The BangkokBoy Series นะครับอยากให้ลองดูลองดูนะครับถึงคุณจะไม่ใช่คอวายแต่รับรองว่าซีรีส์เราดุเดือด ดุเดือดไม่ไม่แพ้ซีรีส์ mainstream แน่นอน ขอบคุณครับ
กอดตัวฉัน ไว้ ที่
เตรียมตัวพบกับ The BangkokBoy Series ที่ทั้งตื่นเต้นและเข้มข้น ยี่สิบหก เมษายนนี้ทางช่อง อัมรินทร์ทีวีกด สามสิบสี่
เช่นไร สำหรับฉันเธอคือ ลมหายใจสุดท้าย Like you never let me go. I will always be beside you and protect you, baby.